ค่ะ ไก่งวงของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ค่ะ ร้อนกำลังร้อนมากๆเลยค่ะ สีสวยมากนะคะ หนังกรอบค่ะ So your hand hiding that ที่วัดอุณหภูมินะคะ ก็เด้งขึ้นนะคะ ก็คือป๊อปแล้วนะคะ ที่วัดอุณหภูมิ Honey you can tell them that ที่วัดค่ะ นั่นคือที่วัดอุณหภูมิว่าไก่เราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเด้งออกจากเนื้อตัวของไก่งวงนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ยังร้อนอยู่ค่ะ เพิ่งเอาออกจากเตาอบนะคะ โอ้ <laughs> someone smelling that <laughs> ค่ะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ ไก่งวงอบทั้งตัวนะคะ ค่ะ โอเค ค่ะ ทีนี้เราก็ ทำคาสโรลนะคะ แล้วก็ใส่มัชเมลโล่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบ ให้มัชเมลโล่ melt หรือละลายเป็นสีน้ำตาลค่ะ หลังจากนั้นก็เสร็จค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มอาหารเย็นใน Thanksgiving กันนะคะ หรือวันขอบคุณพระเจ้านะคะ เราก็จะมีคาสโรลนะคะ ซึ่งเราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ เราช่วยกันทำอาหารนะคะ ทั้งวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น mashed potato นะคะ ก็คือมันฝรั่งต้มแล้วบด แล้วก็ใส่ครีมใส่ เกลือใส่พริกไทยนะคะ ใส่เนยด้วยค่ะ อันนี้คือไก่งวงที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วยังร้อนๆอยู่นะคะ เราก็จะมาร่วมกัน อันนั้นคือน้ำเกรวี่นะคะ นี่คือเค้กค่ะก็คือช็อกโกแลตเค้กนะคะ ซึ่งช่วยกันทำนะคะทั้งวันนะคะ สำหรับน้ำเกรวี่ก็คือเราก็เอาน้ำสต๊อกของไก่งวงนะคะ ที่เรามาเคี่ยวให้เหลือแต่น้ำมันของไก่งวงนะคะ แล้วก็มาปรุงนะคะหลายๆอย่างนะคะ ก็จำไม่ได้นะคะ ทีนี้เรามาฟังประวัติของวัน Thanksgiving กันนะคะทำไมฝรั่งถึงมีขนบธรรมเนียมประเพณี ในการ Thanksgiving ทุกๆครอบครัวกันนะคะ ครั้งแรกแรกๆเลยนั้นก็คือพวกฝรั่งอเมริกันทั้งหลายเนี่ยนะคะ เขาก็จะอพยพมาจาก ทางยุโรปนะคะ พวกแรกเลยที่อพยพเข้ามาก็จะเป็นพวก The Pilgrim นะคะ ก็คืออพยพมาจากอังกฤษนะคะ เป็นผู้คนที่ต่อเรือนะคะ หนีออกจากแผ่นดินเกิดของเขามาเนื่องจากผู้คนที่นั่นนะคะ ไม่ดีต่อพวกเขานะคะ พวกเขาก็เลยอพยพหนีนะคะ โดยการต่อเรือนะคะ มาอยู่ในดินแดนใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นพวกต่างศาสนานะคะ พวกเขาก็เลยต่อเรือนะคะ ข้ามมหาสมุทรนะคะ มายังดินแดนหรือแผ่นดินใหม่นะคะ ที่อเมริกานะคะ ที่แมสซาชูเซตส์นะคะ เป็นแผ่นดินแรก ที่พวกเขานั้นอพยพขึ้นฝั่งและอาศัยอยู่นะคะ ช่วงแรกๆที่พวกเขามาถึงนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่อากาศหนาวเย็นนะคะ ผู้คนกำลังอดอยากอาหารเนื่องจากว่า มันเพาะปลูกไม่ได้เลยนะคะ พวกเขาก็อดอยากมากนะคะ และต่อมานะคะ หลังจากที่อุณหภูมิอบอุ่นลงนะคะ พวกเขาก็ได้เตรียมนะคะทำการที่จะ ปลูกนะคะทำไร่ไถนาของเขาในสมัยนั้นนะคะ ก็คือเตรียมดินสำหรับทำการเกษตรกรรมนะคะ โดยพวกชาวอินเดียนนะคะ ซึ่งเป็นผู้คน ที่อาศัยอยู่แต่ก่อนแล้วในแผ่นดินอเมริกานะคะ ได้สอนพวกเขานะคะให้การทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจาก ที่พวกเขาเพาะปลูกแล้วนะคะ ก็ได้มีอาหารเกิดขึ้นมากมายนะคะ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ พวกเขาก็มีความสุขนะคะ มีอาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ พวกเขามีการนะคะ มีการเชิญนะคะ ให้พวกอินเดียนเนี่ยนะคะ มาร่วมรับประทานอาหารเย็นร่วมกันกับครอบครัว แล้วก็ ครอบครัวของพวกเขาลูกๆหลานๆทุกคนก็จะมาร่วมรับประทานอาหารเย็นร่วมกันนะคะ โดยการอบไก่งวง แล้วก็ทำ เครื่องอยู่เครื่องกินต่างๆ เหมือนที่เห็นนี่แหละค่ะ บางคนก็จะมากมายกว่านี้นะคะ รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะได้ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่มอบความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พวกเขา ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ให้มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์นะคะ นี่คือจึงเป็นต้นกำเนิดว่าทำไมถึงมีวัน Thanksgiving หรือวันขอบคุณพระเจ้านั่นเองค่ะ เพื่อนๆนะคะ Thanksgiving นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้มีอาหารอุดมสมบูรณ์ ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ มาทานอาหารเย็นด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมและรับฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ